ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคยนะก็จะเอา สถิติข้อมูลดีๆมาวิเคราะห์ให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะเอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกค่ำคืนนะสำหรับโปรแกรมฟุตบอล วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่คู่ไหนตามผมมาเลยครับ โอเคก็ยังเป็นบรรยากาศของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกันอยู่เนาะก็เดี๋ยวอดใจหน่อยนะอีก 3-4 วันบอลลีกก็จะกลับมาแล้วนะก็ ช่วงนี้ก็เป็นฟุตบอลโลกไปก่อนนะมันจะไม่ค่อยมีให้เราดูนะเพราะว่ามัน เตะ ตี 1:45 นู่นนะเราก็จะไม่ค่อยได้ดูแล้วก็ช่องถ่ายสดก็มีน้อยนะไม่เหมือนบอลลีกเนาะบอลลีกนี่เตะตั้งแต่เย็นแต่หัวค่ำนะเราก็จะได้ลุ้นได้ดูกันสนุกสนานก็ อดทนกันอีกหน่อยเนาะอีก 4-5 วันใจเย็นๆนะช่วงนี้เอาบอลทีมชาติก่อนนะ วันนี้เลือกมาเป็นโซนยุโรปเหมือนเดิมนะโซนอื่นไม่อยากจะเอามาคุยนะเพราะสถิติข้อมูลมันที่จะเอามาวิเคราะห์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะก็เลือกเป็นยุโรปซะส่วนใหญ่เนาะ1มีสถิติให้ดู2ตัวผู้เล่นเป็นตัวผู้เล่นที่เราคุ้นเคยกันเราก็จะพอได้พิจารณานะถ้าเป็นลีก เป็นของแอฟริกาเป็นของเอเชียอย่างนี้ก็ ข้อมูลที่เราจะเอามาวิเคราะห์กันมันก็น้อยไปหน่อยนะก็โอเคเนาะเป็นทางฝั่งยุโรปแล้วกันเนาะก็วันนี้เป็นคู่ระหว่างฝรั่งเศสนะพลพรรคเลเบลอนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ฟินแลนด์นะก็วันนี้เตะกัน ตี 1:45 เหมือนเดิมที่กรุ๊ปปามาสเตเดียมนะ เป็นสนามของทางโอลิมปิกลียงนะชื่อไม่คุ้นนะเป็นชื่อเขาเรียกอะไรอะเป็นสปอนเซอร์นะก็คือ ชื่อเก่ามันเป็นสตาร์เดลามอสซ่านะก็ จะคุ้นชื่อเก่ามากกว่าพอมาเปลี่ยนเป็นตามสปอนเซอร์อย่างเงี้ยกรุ๊ปปามาสเตเดียม ดูไม่ค่อยฝรั่งเศสเท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยว detail ข้อมูลเรามาดูกันว่าจะมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้บ้างเนาะ โอเคเริ่มต้นเลยเนาะเรามาดู head to head ของคู่นี้ก่อนฝรั่งเศสกับฟินแลนด์นะเจอกัน2นัดล่าสุดนี่ฝรั่งเศสเก็บชัยไปได้ทั้ง2นัดนะ 3-0 กับ 1-0 นะไปเยือนชนะ 1-0 เล่นในบ้านชนะ 3-0 แต่เป็นสถิติที่ค่อนข้างนานแล้วนะ ปี 2012 2013 นี่ก็คือ 9 ปี 10 ปีที่แล้วนะคือ head to head เจอกันล่าสุดนี่คือ 10 ปีที่แล้วค่อนข้างนานนะสมัยนั้นฝรั่งเศสมันรุ่งเรืองมากๆอะเนาะฟินแลนด์ก็ยังเป็นโอ้โหยิ่งกว่าหมูโนเนมอีกสมัยนั้นก็ชนะมา 3-0 กับ 1-0 นะเป็นสถิติที่ เจอกันมานะใน 8-9 ปีที่แล้วค่อนข้างเก่าเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันต่อที่สถานการณ์ในกลุ่มนี้หน่อยนะอยู่ในกลุ่ม D นะมีฝรั่งเศสฟินแลนด์ยูเครนบอสเนียแล้วก็คาซัคสถานฝรั่งเศสนำเป็นจ่าฝูงนะมี9แต้มฟินแลนด์อยู่ที่2มี5แต้ม ยูเครนอยู่ที่3มี5แต้มนะก็ฝรั่งเศสดูจากชื่อชั้นทีมร่วมกลุ่มแล้วเนี่ย ทำไม ฟ้าถล่มดินทลายจริงๆอ่ะมันยังไงมันต้องได้เข้ารอบอยู่แล้วนะฝรั่งเศสถึงฟอร์มจะไม่หรูฟอร์มจะกระท่อนกระแท่นหน่อยอย่างแย่คือมันต้องได้เข้ารอบนะ ส่วนที่2เนี่ยก็ยังต้องมาลุ้นกันระหว่างฟินแลนด์ยูเครนบอสเนียก็อาจจะมีลุ้นเล็กๆนะส่วนคาซัคสถานนี่ไม่น่าจะได้ลุ้น ยูเครน โอ้โหแข่ง5นัดเสมอ5นัดมันเล่นยังไงเนี่ยเนาะ <laughs> ยูเครนแข่ง5เสมอ5มี5แต้มนะฟินแลนด์แข่ง3ชนะ1เสมอ2นะโอ้โหยูเครนเสมอ5นัดเลยเนาะโอ้เล่นยังไงวะยูเครน ก็ลุ้นกันระหว่างยูเครนกับฟินแลนด์นะใครจะได้เข้าที่2ที่1ก็ไม่น่าจะพลิกหรอกนะถึงมันจะฟอร์มไม่ดียังไงก็น่าจะเป็นฝรั่งเศสนะโอเคนี่คือสถานการณ์ของกลุ่มนี้เนาะก็คือแข่งกันไป5นัดและบอลมันกลุ่มนี้มี5ทีมก็จะเล่นอยู่8นัดเนาะก็ ผ่านครึ่งทางมาแล้วก็ยังพอเห็นสถานการณ์ลำไรแล้วว่าใครจะได้เข้ารอบนะ มาดู6แมตช์ล่าสุดของทั้ง2ทีมนะฝรั่งเศสนี่ ไม่แพ้ใครเลยนะแต่ชนะ1เสมอ5นะ6นัดชนะ1เสมอ5ไม่แพ้ใครเลยนะโอ้โหก็เป็นเสมอเยอะจริงๆนะช่วงยุคของเดชองนี่เนาะ แล้วมาดูทางฝั่งฟินแลนด์ก็ชนะ2เสมอ2แพ้2นะ6นัดหลังสุดก็ตามฟอร์มฟินแลนด์ก็คือจะ เท่าที่ดูสถิตินี่ก็คือจะเล่นได้ตามมาตรฐานน่ะเจอทีมเล็กกว่าเนี่ยก็ชนะได้นะอย่างฟินแลนด์เจอคาซักเนี่ยก็ชนะได้ใช่ไหมอย่างฟินแลนด์ไปเจอเบลเยียมเนี่ยฟินแลนด์มันทีมชื่อชั้นเป็นรองกว่าก็แพ้ก็คือฟินแลนด์ก็จะเป็นบอลเล่นตามทรงอะนะไม่ค่อยพลาดกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าแล้วก็พอทีมเจอทีมที่แข็งกว่าก็แพ้ก็มาตรฐานฟินแลนด์มันก็ประมาณเนี้ยเนาะก็6แมตช์ล่าสุดก็ ชนะ2เสมอ2แพ้2นะส่วน ฝรั่งเศสหนักไปทางเสมอเนี่ยชนะ1เองนะแพ้ตั้งเสมอตั้ง5โอ้นะเสมอเยอะเหลือเกิน เนี่ยดู ฟอร์มในบ้านก็ได้ฟอร์มในบ้านล่าสุด6นัดชนะ2เสมอ4มันเขาเรียกยังไงอ่ะอ้าวโอเคถึงไม่แพ้ในบ้านมันก็จริงอ่ะนะมันก็ดีสำหรับทีมอื่นนะแต่สำหรับฝรั่งเศสนี่มันไม่ใช่ไงมันต้องดีกว่านี้ไง ไอ้นี่ไปเสมอ4นัดในบ้านนี่คือโอ้โหเสมอบอสเนียอย่างเงี้ยเสมอสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยมันเสมอยูเครนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ฟอร์มของฝรั่งเศสนะก็คือ อาจจะมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเรื่องการจัดทีมของเดชองนะแต่ ดูตามชื่อชั้นเนี่ยฝรั่งเศสนี่เต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์มันฟอร์มมันต้องดีกว่านี้นะฝรั่งเศสเล่นในบ้านนะ ก็ทีมฟอร์มการเป็นทีมเยือนของฟินแลนด์ก็ชนะ3เสมอ1แพ้1ไม่ขี้เหร่เลยนะชนะ3เลยนะนัด เยือนล่าสุดนี้คือไปเล่นกับเดนมาร์กไปชนะเดนมาร์กในบอลยูโรมาได้ถือว่า ไม่ใช่ หมูหมูเลยนะเดนมาร์กนี่ก็โอเคมาดูประตูนิดนึง 15 นัดหลังสุดของฝรั่งเศส ยิงได้ 25 เสีย 14 ก็เฉลี่ยนัดละประตูกว่า เสียนัดละเกือบประตูเหมือนกันนะ ส่วนฟินแลนด์ 12 นัดล่าสุด ยิง 12 เสีย 11 ก็ยิง 1 ได้ 1 จากเทรนของฟินแลนด์นี่คือมีสกอร์ทุกนัดนะ ถ้าฟินแลนด์เล่นตามเทรนและมีสกอร์นัดนี้ฝรั่งเศสลำบากนะเนี่ยผมมองแล้วเนี่ย ดูประตูในการเป็นทีมเยือนกับเจ้าบ้านหน่อย ฟินแลนด์ เวลาไปเล่นเยือนยิง 6 เสีย 5 ไม่ขี้เหร่เลยนะ ส่วนฝรั่งเศสเล่นในบ้าน เฉลี่ยได้ 2 ประตูนะ แต่เฉลี่ยเสียประตูนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะ 1.29 ประตูต่อนัดนี่ถือว่าเยอะนะ ถ้าเล่นในบ้านเนี่ย โอเค มาดูสถิติ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของทางโฟเบตนิดนึง ฝรั่งเศสไม่แพ้ใครใน 28 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็คงจริงอะนะ มันเสมอซะเยอะนะ เสมอซะเยอะก็ไม่แพ้ใครอะนะ เล่นเอาชัวร์เสมอซะเยอะก็ ชนะใครไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ 28 นัดก็ ถือว่าเยอะนะ ก็แสดงว่า เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อใจได้ไม่แพ้ แต่มันจะไม่ได้กินราคาแค่นั้นแหละนะ ก็อาจจะชนะ 1 ลูกหรืออาจจะเสมอ ก็เดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นกันนิดนึงดีกว่า มาดูทางฝั่งตัวผู้เล่น โอ้โห ทางฝั่งฝรั่งเศสนี่อันตรายเลยนะ นัดนี้ ที่ไม่ได้ชัวร์ๆเนี่ยมี 3 ตัวคือเอ็มบัปเป้นะ กองเต้แล้วก็โตลิโซ่นะ ก็เป็น key man หลักๆเลย 2 ตัวคือเอ็มบัปเป้กับกองเต้นี่ กองเต้เจ็บนี่ หาคนแทนยากอะเอ็มบัปเป้เจ็บนี่มันยังพอมีคนแทนนะ กองเต้เจ็บนี่หาคนแทนยากมาก ผมคิดว่านะ ทางฝั่งฟินแลนด์ ไม่มีตัวเจ็บตัวแบนนัดนี้นะ ลงได้ครบหมดนะ ตัวจริงก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีของฟินแลนด์ เดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นกันนิดนึง อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ตัวผู้เล่นฝรั่งเศสเจ็บค่อนข้างเยอะ พอมาไล่ดูรายชื่อที่สื่อคาดว่าจะลงนี่ ผมมองว่าขี้เหร่เลย ขี้เหร่ในรอบหลายๆนัดของฝรั่งเศสเลยนะนี่ ตั้งแต่ยูโรเนี่ยมาดูโกคนเดิมนะ เซนเตอร์นี่ก็ไม่ใช่คู่ตัวจริงและเป็นวารานคู่กับซูม่านะ ตัวจริงมันต้องเป็นคิมเปมเบ้นะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นลูกาดิวกับดูบัว ตรงกลางเนี่ยป็อกบ้า กับ เวอร์เตาเนาะ เวอร์เตานี่คือเป็นตัวสำรองตัวที่3เลยนะ จริงๆคือตรงตำแหน่งนี้ก็คือเป็นของกองเต้นะ ถ้ากองเต้ไม่อยู่ก็จะเป็นโตลิโซ อันนี้ทั้งโตลิโซทั้งกองเต้ไม่อยู่ก็จะเป็นเวอร์เตากองกลางจากโรม่าเข้ามานะ ก็ มายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับป็อกบ้า ทางฝั่งแนวรุก ลาบิโอกริสมัน เดียบี้ โอ้โห ตรงนี้ ดูไม่ค่อย เรียกอะไรไม่ถูกชะตาเลยนะลาบิโอนี่ไม่ใช่ตัวรุกนะกริสมันนี่เอาตรงๆเลยนะไม่ชอบตั้งแต่สมัยอยู่แอตมาดริดรอบแรกแล้ว ผมไม่ค่อยชอบอะกริสมันเอาง่ายๆมันจะเป็นยังไงอะ จะเป็นศูนย์หน้าที่เร็วจี๊ดก็ไม่ใช่จะเป็นศูนย์หน้าที่ยิงคมก็ไม่ใช่ศูนย์หน้าที่พักบอลได้ก็ไม่ใช่นะมันไม่ไปสักทางหนึ่งอ่ะมันครึ่งๆกลางๆแต่มันผลงานโดยรวมมันก็อาจจะดีนะแต่ผมไม่ชอบอ่ะศูนย์ หน้าแบบนี้นะแล้วก็เดียบี้นะตัวนี้จาก เลเวอร์นะหน้าเป้าเป็นเบนเซม่านะเบนเซม่าก็ น่าจะยืนค้ำเป็นศูนย์หน้าตัวเดียวนะก็ทางชิลูไม่ได้ติดชุดนี้มาด้วยนะเท่าที่ดูข่าว น่าเป็นห่วงสำหรับเกมรุกของ ฝรั่งเศสนะ ส่วนทางฝั่งฟินแลนด์มา 3-5-2 แผนเดิมของเขาตั้งแต่ยูโรนะตั้งแต่ก่อนยูโรแหละฟินแลนด์เล่นแผนนี้มาตลอด ตัวที่เราจะพอรู้จักก็คือมีติโมปุกกี้แหละนะติโมปุกกี้ผลงานในยูโรก็ไม่ค่อยดีนะยิงได้ลูกเดียวนะก็ ตกรอบไปแต่ว่าทีมเนี่ย เอาง่ายๆคือเป็นตัวจริงนะทั้ง11ตัวแล้วก็เป็นทีมที่เล่นกันมานาน เรื่องตัวผู้เล่นของฝรั่งเศสเนี่ยผมลองเช็คหลายเว็บแล้วนะ อ่ะมาดูอันนี้อีกเว็บหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ ไปไหนแล้ว อ่ะมาดูแป๊บ ผมมาเช็ค เว็บนี้อีกเว็บหนึ่ง ว่ากองเต้กับเอ็มบัปเป้ได้ลงไหมไม่ได้ลงจริงๆนะแสดงว่าสื่อคาดการหลายเว็บเลยว่าเอ็มบัปเป้กับกองเต้นี่ไม่ได้ลงแน่ๆนะสื่อ ตัวนี้ทางโซฟาสกอร์ให้เป็นมักซิยาวซะด้วยนะก็โอ้โหยิ่งมักซิยาวลงมานี่ยิ่งหนักเลยนะผมว่านะก็คือไม่ชอบเลยนะฝรั่งเศสชุดนี้แล้วสถิติในบ้านไม่ค่อยดีด้วยนะ เดี๋ยวมาดูราคากันนิดนึง โอเคนะราคาวันนี้ฝรั่งเศสเล่นในบ้านเป็นต่อ ลูกครึ่งควบ2สกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกครึ่งควบ3นะ ก็สกอร์สูงต่ำไม่สูงเท่าไหร่เลยนะ เนี่ยมันเป็นบอลอย่างนี้หลายหนแล้วเนี่ยบอลลูกครึ่งเนี่ยมันน่าจะขึ้น3ลูกนะแต่นี่ลูกครึ่งควบ2ด้วยซ้ำมันอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ราคาลูกครึ่งก็ไม่ลูกครึ่งนะเป็นลูกครึ่งควบ2โอเคนะวันนี้ราคาคู่ลูกครึ่งควบ2เดี๋ยว มาดูกันผมจะเลือก ทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับ โอเคจากข้อมูลที่ดูมาทั้งหมดนี่นะฝรั่งเศสเล่นในบ้านสถิติ เหมือนจะดีนะ ไม่แพ้ใครในบ้าน20กว่านัดนะแล้วก็6นัดล่าสุดก็ไม่แพ้ใครในบ้านแต่ชนะ1เสมอ5อย่างเงี้ย มัน เขาเรียกว่ามัน ไม่ใช่ฟอร์มที่ดีอะนะแต่ก็โอเคแพ้ไม่แพ้แหละแต่ว่าไม่ใช่ฟอร์มที่ดีแล้ววันนี้ราคามาลูกครึ่งควบ2แล้วก็ตัวผู้เล่นฝรั่งเศส ก็ถือว่าไม่ดีเลยสำหรับแนวรุกนะวันนี้ ผมถึงมองว่าราคาลูกครึ่งควบ2แพงไปนะ ลูกหนึ่งอาจจะโดนแพ้อาจจะแพ้นะลูกหนึ่ง แล้วก็ตามเทรนเนี่ยฟินแลนด์เนี่ยเกมเยือนมี1ลูกนะถ้ายิงได้1ลูกนี่ฝรั่งเศสต้องยิงเท่าไหร่ต้องยิง3นะต้องยิง3ถึงได้กินแล้วตอนนี้ศูนย์หน้าฝรั่งเศสและเกมรุกฝรั่งเศส ไม่ดีเลยนะมีอีกตัวที่ยังไม่ได้พูดเมื่อกี้โกมองนะโกมองก็เจ็บนะไม่ได้ลงนะก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่นะก็คืออาจจะมีตัวสำรองเป็นมักซิยาวอีกตัวหนึ่งก็ผมมองว่ามันไม่ได้ทำให้เกมรุกของฝรั่งเศสดีขึ้นอ่ะฟินแลนด์มาเล่นยื้อๆเหนียวๆนะ เสียประตูครึ่งแรกสักลูกนึงเนี่ยแล้วไปยื้อครึ่งหลังอีกหน่อยนึงโต้กลับดีๆผมมองว่ามีสิทธิ์เลยนะราคาลูกครึ่งควบ2นี่นะวันนี้ผมเลือกไปที่ฟินแลนด์นะราคาลูกครึ่งควบ2นะไปลองเนาะ ส่วนสเต็ป3คืนนี้ก็เดี๋ยว เป็นบอลทาง ยุโรปหมดเลยเนาะก็เป็นรัสเซียนะรัสเซียแล้วก็มอลโดวา แล้วก็ต่อสโลวาเกียเนาะ3ทีม รัสเซียมอลโดวาสโลวาเกียแล้วบอลเต็งนี่ผมเล็งตัวเดียวก็คือ เล็งไปที่ฟินแลนด์นะส่วนสเต็ปก็ ไปจัดคู่สลับเอาตามชอบใจนะก็ ฝากไว้สำหรับสเต็ปนะแล้วก็บอลเต็งนะบอลเต็งฟินแลนด์นะราคาลูกครึ่งควบ2สุดท้ายนี้ผมฝากนิดนึงนะกลุ่มไลน์ของผมนะไลน์ของผม @SCSN นะก็เป็นไลน์ส่วนตัวของผมเองเนาะก็เดี๋ยว แอดเข้ามาคุยเข้ามาถามข้อมูลทุกเรื่องบอลนะแวะมาคุยกันได้นะเหงาๆอยากถามทีเด็ด อยากระบายความในใจเรื่องแมนยูลิเวอร์พูลอะไรก็แวะเข้ามาคุยกันได้นะก็เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนๆมีผมมาตอบกันหลายคนนะก็ น่าจะทำให้กลุ่มไลน์นี้ก็เป็นที่พูดคุยเรื่องฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานนะลองแอดเข้ามาดูนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่อง YouTube ของผมนะ Soccer Sniper ก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลาคลิปมาก็จะไม่ได้พลาด ข้อมูลดีๆเนาะเอาไว้เป็นข้อมูลในการลงทุนนะ โอเควันนี้ฝากไว้ที่ฟินแลนด์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ